ขณะนี้ได้เวลากระปุกจะกินยาแล้วนะคะ อ้าว อะอับอึบอ้า อร่อยจังเลย เฮ้ยอ้าวโอ้ยกินเก่งมากเลย โอ้ยกระปุกกินเก่งมากเลย อึ๊บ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  อึ๊บใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว อึ๊บอึ๊บ โอ้ยเอาอีกนิดนึง อีกนิดนึงอร่อยไหมลูกอ่ะ โอ้ยมีความสุขกระปุกมีความสุข ฮึบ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  หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วโอ้ยอร่อยจังเลย หนูชื่ออะไรคะหนูชื่อกระปุกนะคะ โอ้ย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 อร่อยจังเลยกระปุกเนี่ยอร่อยจังเลย